จะทำได้หรือไม่ได้ครับเกมวงในของเพชรพิชัยครับแต่ชั่วโมงนี้นี่โอ้โหประสาทชัยต้านได้ดีได้สวยเลยนะครับ เนี่ย ไม่ยอมให้ถึงตัวง่ายๆครับพอถึงตัวได้ตีซ้ายก็โต้คืนครับมีเถียงตลอดเหมือนกันนะครับ
บนเวทีเถียงได้นะครับแต่ว่าถ้ากลับบ้านไปเถียงนี่หัวแตกนะครับเพราะว่าขึ้นชื่อว่าเมียนี่ห้ามเถียงเลยครับ
เอาละครับเบียดเข้าไปหาโอ้ยเริ่มจะเห็นผลหรือเปล่านะครับรูปร่างความใหญ่ชนเข้าไปเรื่อยปะทะไปเรื่อยเอาประสาทชัยอาศัยหลักเหลี่ยมนี่นะครับพอเข้าไหนนี่เขาล็อกไว้ก่อนเลยโอ้ยขวาไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะทกเวทีไปอีกครับ
ตอนนี้ยังตั้งลำ ชกในเชิงตั้งรับได้สวยๆนะครับ แต่ว่าอย่ายุบอย่าย่นให้เห็นแล้วกันครับเพราะแกเดินไม่หยุดครับเพชรพิชัยครับ โอ้เบียดชิงเสียบมาก่อนเลยครับวงใน
แล้วก็เวลาเดินนี่ปล้ำในก็เริ่มจะทำได้ดีเพชรพิชัยเอาถอยตั้งรับเยอะไม่ได้ต้องออกอาวุธนี่แหละครับเริ่มจะอาศัยหลักเหลี่ยมแล้วก็ความเก่าโอ้จะโดนล็อกได้ลูกนี้เอาเพชรพิชัยไอ้ได้หรือไม่ได้ได้ลูกขยันแล้วครับชนไปเรื่อยประสาทชัยก็ไล่แขนแล้วก็แทงสู้ไม่ยอมเหมือนกันครับ
แกดื้อเหลือเกินนะครับ ดื้อเหลือเกินครับเกมของเพชรพิชัยครับ ดื้อตื้อเดินเข้าหาเหมือนเดิม ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นครับแข้งซ้าย อ้าวแล้วเลือดกำเดาของใครครับ
เริ่มจะมาแล้วครับสายตรงๆทิ่มไปตรงๆปล้ำในเอาดูจังหวะการล็อกโอ้โห เอาละครับไอ้ไม่ถนัดที่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่4ครับ กันมากนะครับถึงตอนนี้ยกนี้นะครับน่าจะเห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วเพชรพิชัยเดินเบียดเข้าหาตามสไตล์นะครับเบียดเข้าไป อาศัยลูกขยันประสาทชัยก็อาศัยหลักเหลี่ยมนะครับเรียกว่าลูกสวยงามดูว่าจะดักแทงได้สวย
แม่จังหวะนี้ครับเดินเข้าไปครับใส่ชุดใหญ่ครับทางด้านของเพชรพิชัยแต่ว่า จังหวะแรกนี้เดินเข้าไปชนต่อครับแต่ว่ายังไม่ยอมครับเบียดเข้าไปแข้งซ้ายเปิดทางจับในได้ขวางขวางสับศอกซ้ายแม่กรรมการต้องแยกครับใกล้เชือกไปหน่อย
เดินต่อครับเดินต่อครับ โยนเข่าซ้ายเข้าไปเอา อาศัยลูกขยันลูกแข็งแรงครับเดินเหมือนเดิมอ่ะ
ดูว่าสถานการณ์จนถึงตอนนี้นี่โอ้โหอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับเพชรพิชัยนั้นได้ลูกขยันลูกเดินเบียดเข้าไป ลูกสวยงามอยู่กับประสาทชัยแล้วครับบิดเหลี่ยมแล้วก็แทงโอ้ดูครับ ชนกันไปตลอดนะครับวงในนี่ไม่มีใครยอมใครเลยครับมวยคู่นี้
เดินต่อลุยต่อครับ เพชรพิชัยว่ายังไงอย่าไปคิดช้าทำช้านะแต่ก็แหมหลุดหลวมไม่ได้เหมือนกันครับ ตีซ้ายแล้วขวางครับโดนตีไม่เต็มคำเท่าไหร่นะครับแต่มาขวางช็อตสุดท้ายครับ
โอ้ เดินต่อครับเพชรพิชัย จิ้มมาซ้าย จับในได้ครับไปแล้วคาครับแม่ไม่ต่อเนื่องครับไปทีเดียวแล้วจะมั่นใจอะไรครับ เบียดเข้าไป
ดูว่า วงในนี่ใกล้เคียงกันเหลือเกินนะครับลูกขยันอยู่กับเพชรพิชัยลูกสวยงามอยู่กับปราสาทชัยเอาทิ่มซ้ายไปตรงๆขยับขยับโอ้ปราสาทชัยเองก็ไม่ปะทะด้วยตรงๆนะครับตอนนี้ออกซ้ายทีขวาที มีแข้งคอยสกัดโอ้ดูว่าเพชรพิชัยนี่จะเดินช้าไปหรือเปล่านะครับในช่วงนี้ครับ
มีหมัดซ้ายจิ้มมาครับโยนเข่าซ้ายเอายังไม่เต็มครับตีเข่าซ้ายอีกที แทงคืนเหมือนกันแล้วก็นี่แหละครับ แทงขวาไปแล้วพยายามตั้งกำแพงขวางเอาไว้ครับวงในของเพชรพิชัยครับแต่ว่าปราสาทชัยพยายามมีศอกมาสลับ
ไม่ต้องสับสนแล้วครับเพชรพิชัยปราสาทชัยสุดท้ายแล้วต้องมีคนคว้าชัยแล้วครับคู่นี้ เพชรพิชัยน้ำเงินครับเบียดเข้าไป ขยับสืบโยกยังไม่ออก นี่ครับฮุกซ้ายสั้นๆปราสาทชัยไม่สนแล้วครับเดินชนเข้าไปจับในต่างคนต่างล็อกล็อกได้ดีทั้งคู่แต่ว่าปราสาทชัยครับแม่ใช้ความเร็วตีได้เยอะกว่าแล้วครับไม่ต้องแต่งตัวนาน
เรียกว่าอาศัยหลักเหลี่ยมมาช่วยนะครับปราสาทชัยโอ้โหเพชรพิชัยเดินขยับเข้าไปหาได้ลูกขยันลูกสวยงามอย่างที่บอกนะครับ เพชรปราสาทชัยดูได้เปรียบนะครับลูกสวยงามแต่ว่า ตอนนี้ยังขยับเข้าหาเหมือนเดิมจะทำได้หรือไม่ได้เพชรพิชัยในช่วงโค้งสุดท้ายของปลายยกที่4นะครับเบียดเข้าไปโอ้โห เอาละครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยก
ก็ยังเป็นตัวเดินเหมือนเดิมเลยครับเพชรพิชัยครับ
แต่ว่าสถานการณ์ถึงตอนนี้นี่ถือว่าชิงดำเลยนะครับยกนี้นี่ใครออกได้ชัดเจนก็น่าจะได้รับการชูมือแล้วครับเปิดเกมตั้งแต่ต้นยกเหมือนเดิมโอ้ยเพชรพิชัยดูปราสาทชัยก็อาศัยหลักเหลี่ยมนี่นะครับคอยตั้งรับนะครับแล้วก็มีไล่แขนแล้วก็แทงโต้
เสียบไปครับ เสียบคืนเหมือนกันครับเสียบไปพยายามเสียบคืนครับ แล้วเข่าสุดท้ายเป็นของใครครับ
โอ้ถือว่าเกมการชกนั้นเบียดกันเหลือเกินเอาละครับในช่วง ยกสุดท้ายนี่เวลาเหลืออีก2 นาทีกว่านะครับดูว่าต่างฝ่ายต่างจำมั่นใจทีมงานทั้งคู่นะครับบอกว่าไม่ต้องเข้าแล้วเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะคิดผิดคิดถูกครับ
กรรมการไม่ยอมครับกรรมการบอกต่อยกันอีกเวลายังมี แต่ว่านักมวยก็ไม่ยอมเหมือนกันครับไม่ยอมต่อยแล้วครับต่างคนต่างมั่นใจในผลงานตัวเองครับ
เอาละครับดูนะครับขยับหลอกล่อกันเพชรพิชัยก็เดินมา4ยกเต็มๆนะครับ ยกนี้ยกสุดท้ายก็ออกมาเดินต้นยกแล้วก็ออกมาตั้งรับ โอ้โหดูว่าปราสาทชัยเองก็ขยับหลอกล่อ ทีมงานก็บอกว่าพอแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่า จะออกฝั่งไหนต้องคอยติดตามนะครับอยู่ที่กรรมการด้านล่างทั้ง3ท่านครับ
1 นาที 13 วินาทีครับ12แล้ว11แล้วครับ เอายังไงครับ ก็แหมเข้าไปก็เดี๋ยวหลวมเดี๋ยวมีคนเพียงพล้ำครับ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยจะมีคนคิดผิด1คนแน่นอนครับ
ยกสุดท้ายนี่โอ้โห2 นาทีกว่าเลยนะครับ ดูขยับเข้าไปไม่ออกอาวุธ เพชรพิชัยก็ไม่เดินนะครับเดินมา4ยก ปราสาทชัยก็ไม่เดินนะครับโอ้ดูครับขยับขยับหันมามองพี่เลี้ยงเอายังไงพี่เลี้ยงบอกพอแล้วพอแล้วนะครับมาดูกันนะครับว่าใครจะคิดผิดคิดถูกคู่นี้
ก็ต้องเดาใจกรรมการแล้วครับ ว่ามองแบบไหนเห็นแบบไหนชอบแบบไหนครับ
ปราสาทชัยก็ได้หลักเหลี่ยมลูกสวยงาม เพชรพิชัยก็ได้ลูกขยันลูกเดินแล้วครับต้องถามใจกรรมการแล้วครับว่าชอบแบบไหน ดูนะครับเหลืออีก10 กว่าวินาทีครับ กรรมการก็สับมือให้ชกกันอีกนะครับแต่ว่าทั้งสองก็ไม่เอาแล้วนะครับตอนนี้เต้นด้วยความมั่นใจด้วยกันทั้งคู่เดี๋ยวเรามาตามกันนะครับว่าใครจะคิดผิดคิดถูกครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
We jump up and down and straight lose it.
ดูนะครับว่า จะหันไปทางไหนเดินเก็บใบคะแนนท่านแรกแล้วนะครับ
She on cue with no pool sticks. Vibe the thing with no Q-tip.
ท่านที่สอง มาคนที่สามจะออกไปทางไหนนะครับ เป็นฝ่ายน้ำเงินครับโอ้โหเพชรพิชัยนะครับเพชรพิชัย มีนะโยธินเฉือนเอาชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกเฉียดฉิวนะครับ